สุขสบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกๆท่าน ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศอยู่ดีมีทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ที่ส้มอาต้อง ขอโทษที่ส้มส่องอาเตะแม่ใหญ่เขียวอยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านพี่น้องเอ้ย มาพบพ่อแม่ใหญ่เขียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเขาเหมือนเดิม ใหญ่เขียวก็ถ่ายรอบๆตามบริเวณเฮือนซ่านถนนหนทางบนอยู่บนเศร้าเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันแม่ใหญ่เขียวบ่ได้ไปซ้ายเอาอาเตะอยู่แถวเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย ตามถนนหนทาง ให้พ่อแม่ได้ส้มว่าบ้านแม่ใหญ่เขียวนี่ เป็นไดเนาะกายเบิ่งทิวทัศน์ตามธรรมชาติกี่ปุ่นง่ายเงาะอยู่พี่น้องเอ้ยตามทางแดง แดงก็แดงกินดาบบ่แม่นบ่หินแห่เนาะ เบิ่งเป็นเรียบๆตามถนนหนทางบริเวณเฮือนซ่านให้อยู่ดีมีแห้งทุกๆท่านเด้อ จากวันแม่แก้วก็สิอวยไปพี่น้องเอ้ยหาลูกหาหลาน ลูกหลานแซวๆเนาะ มาเจอ พระเอกสองพี่น้องเอ้ย มีหมู่คู่มาหลายคู่หลายคนแล้วนี่ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมลูกๆหลานๆที่ติดตาม YouTube พ่อแม่ใหญ่เขียวเนาะหรือว่าอาเต้แม่ใหญ่เขียวก็อยู่ดีมีแห่งทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อมาถึงปัจจุบันนี้ ให้เราไปหาพระเอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าแกล้งคนแหละ
ปาด พากันเฮ็ดหยังเด้น่ะลูก
สบายดีพี่น้องเด้อ เฮ้ย
สบายดีป้าลุงเด้อลูก
สบายดี
สบายดีไหม
ไม่ลูกล่ะ
สบายดีพี่น้อง
ขอบใจขอบใจโอ้ย
เอาหัวจูดิงกัก
ขอบใจหลายๆลูกเอ้ย มาเน่มากินน่ะลูก
เอาไว้มากินสิไว้
มากินลูกซีนมากิ๊กหน้าพากันมากินน่ะนะ
มา
กินอิ่มเลย
สบายดีป้าลุงเด้อ
น้องสบายดี
ขอบใจหลาย
โอ้ป้าลุงบ่แพงเด้อเฮ็ดนะ
ๆขอบใจเด้อลูกเด้อ กิ๊กหน้าเขามากินน้ำน่องแม่ นั่งกินแล้ว
กินก่อนหมู่แล้วสามเถื่อสามเถื่อเอามาเลยลูกศิ
สั่งหน่อย
แม่อาเต้เนาะเพิ่นหนึ่งลูกซีนให้ลูกเพิ่นเนาะให้ลูกให้หลานกิน
บุญบ่
พระเอกซ่องคือสมออยู่เนาะ พระเอกซ่องกิน
สั่งหน่อย
มาส้มพี่น้องเอ้ยพระเอกซ่องกิน
แซ่บบ่หาม หามแซ่บบ่
ไปนะ ไปกิน หนุ่ยเอาไปกินลูกชิ้นไปลูกไป
กินลอย ลูกชิ้นมันมักบ่ได้ เครื่องลิ้นเพิ่นซื้อเท่าไหร่ เครื่องลิ้นสไลเดอร์เพิ่นน่
ะ จักป้าเพิ่นซื้อฝากมาให้
ซื้อมาแต่เวียงบ่
อันนี้พ่อน้องหนุ่ยเนาะ เพิ่นพาหลานเพิ่นมาเล่น อยู่ดีมีแฮง ขอบใจ
หลายๆ พาน้องหนุ่ยมาเล่นนำอ้ายเต้
แน่ บาดนี้เนาะ ยังแต่อีผู้เดียว บาดนี้ลูกสิ <laughs> เด็กๆ บ่ไหวลูกชิ้นเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> กินบักหล่ากิน กินโลดบักหำ บักหำหากะมา <laughs> หล่ากินลูกเด้อ กินอยู่แล้ว นั่งกินกับอาเด้อลูกเด้อ หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็สิอวยขึ้นไปเทิงไปหาหลาน
กินของมีอันเป็นนัวได้ละ เจ็บเบิดเอ็นหงอน
เป็นหยัง ฮะ จะเป็นหยัง เจ็บหยัง บ่ห้ามขี่อยู่บ่ ขี่ดอก ขากเลยบักลิ้น ขี่พี่น้องเบิ่งดูครับ ขี่
น้ำบ่ลูก น้ำบ่ เอานำลูกในสิเหี่ยได้น้ำนะ
น้ำอัดเด้
อัดเม็ดโลด
เดี๋ยวพาน้องขึ้นสิโต
ลูกๆ หลานๆ มีหมู่มาหลิ้นนำเพิ่นเนาะ หลายผู้หลายคนเนาะ
มันคือเวลาเท่าไหร่
ตกใจ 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 บ่เคยหลิ้นเนาะ
เขาหลิ้นเขาไอ้เต้
หล่าก็อย่าขี่อันลูก ผู้ไปขึ้นคันไดพุ้นลูกไป
เจ็บนะ เบิ่ง พ่อเจ็บไส
หล่าเจ็บไส เป่าให้แน่ เป่าให้แน่
เจ็บ บ่เจ็บดอก เซาแล้ว มาแล้ว เช้า เช้าลูก
เอาเป่า เป่า เป่าให้แน่ บ่เจ็บลูก บ่เจ็บ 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 เอาเป่าให้ลูกแน่ เป่าให้ลูกแน่
เออ เป่า เป่าให้มา
เป่าให้ลูก พระเอก พระเอกซ่องไห้เลยพี่น้องเอ้ย
เอาขึ้นไว้ หลวงพ่อจะขึ้นไหม ขึ้นลูก หามขึ้นเด้อ ขึ้นเด้อ ขึ้นกระเป๋าเด้อ เอางี้ อ้ายขึ้นเลย เต้ขึ้นไว้ ซื้อมาจากมื้อเลยแม่ป้าเลย
หลายวันแล้ว ลงมาให้อ้ายขี่น้ำลูก เออคอยลงเด้อลูกเด้ออย่าพาจนกันเด้อมันสิทำน้องเด้อ
ส่งเสียขาดไปแล้วเลย
<laughs> อีน้อยคือเอาหัวหย่อนลงลูก โอ้โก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 น่าสิถูกใส่นั่นแล้วลูกอย่าหัวหย่อนลงแม่
ลงทางหนังครับลงทางหนัง
เอาตีนลงลูกเด้อ
ลงดูครับ ลงเองป่ะลงเองลงเอง
อินเต้เอ้ย เต้น้อยเอ้ยสบายดีป้าลุงแม่ลูก
มาครับ
เอ้ยนะมังหลาพระท่านได้เฮ็ดได้ได้สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีแล้วครับ
สบายดีป้าลุงเด้อลูกเด้อ
อย่าขึ้นลงก่อนให้ไอ้อันนั้นก่อนให้เต้ลงก่อน
ลงไปลงเต้ลงไปลงเต้ มึงเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
บ่สูงดอกพี่น้องเอ้ยอันหมากตะลาดเพิ่นนี่ก็บ่สูง ความสูงเพิ่นเนาะ50เซน ความสูงทางบ่อนขึ้นมานี่ก็บ่50เซนพี่น้องเอ้ย
บ่ลงเนาะ
ออกจากลูกให้อ้ายลงมาออกยันอันตีนอ้ายถึกนะลูกออกมาลูกลูกอาเต้ลูกลูกลูกละลูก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 
อย่า มาอีกจบแก้
กับแก้นะจ๊ะกับแก้
พระเอกหายพี่น้องเอ้ยพระเอกซ่องหาย
ไม่ใช่ให้
บ่จักหายจักหัวพี่น้องเอ้ยพระเอกซ่องนะ บ่จักแอบสารพัด โจมกันพี่น้องโอ้ทำกันลูกอย่าทำกันลูก
อ้าวเด็กน้อย
อีน้อยลูกแม่ลูกอีน้อย
ลูกสักก่อนลูก ก็ปิ่นมาจากที่ลูก
จักชุ่มเอื้อยเพิ่นปิน หลายคู่หลายคนนี่ได้แหละลูกหลานหลายพี่น้องเอ้ยแซวๆ
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องมาพ่อกัน
อยู่ดีไม่แห้งยาย
กินข้าวก่อน
โอ้อีนางอยู่ในปืนที่ลูก
โดย
แน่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 อย่าไปยุ่งอ้ายได้ลูก ลูกอ้ายได้ น่ะน่ะน่ะมึงดูฮะ ฮะ โอ้ย
แต่ลูกเป็นนอนใช่ผมเมื่อคืนนอนแล้วจ้านะไม่ป้า
ลงไปอีก
ลงมาอีน้อย หลาก็บอกไปล้างตีนก่อนลูก
ตูดกับมันเตี้ยพี่น้องเอ้ยบ่พอเจ็บตนเจ็บโตเนาะดอก กะขอบคุณทาง FC เนาะเพิ่นสิเป็นห่วงพี่น้องเอ้ย ย่านอาเตะตกย่านอันเจ็บเพิ่นว่ากะขอขอบคุณทุกท่านให้อยู่ดีแม่งอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง หายืนรุ่งเรือง
อย่าหยอกน้องนั่นน่ะ
เสียงแซวๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นม่วนเนาะ
มาลิ้นนอกมาไหม
มาฮอดนี้แม่ใหญ่เขียวสิโพสต์คลิปเพียงนี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียว ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรือง สุขกายสุขใจด้วยเทอญ สาธุ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่เกิบลูก ใส่เกิบ
บ๊ายบาย สบายดี